ปลาทูทอดกระเทียมเด้อทุกคน อาหารมื้อเย็นเสร็จแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ หอมๆ จ้ะ ไว้ทำเรียบร้อยแล้ว ตอนเย็นไม่ต้องทำจ้ะ กับข้าวของแม่ออนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบง่ายๆ เลยจ้ะ ปลาทูทอดค่ะ